สวัสดีค่ะวลีค่ะเคยเป็นเกี่ยวกับเนื้องอกในลังไขค่ค่ะประมาณ7เซนได้ค่ะแล้วก็เกี่ยวกับพังผืดในมดลูกด้วยค่อนข้างหนานะก่อนที่จะมีอาการก็คือไม่เป็นประจำเดือนมาประมาณ3ปีค่ะพอประมาณเข้าปีที่3ามค่ะเริ่มมีอาการปวดปวดมากขึ้นปวดรู้สึกว่ามีการผิดปกติละก็เลยทำการาไปหาคุณหมอพอไปก็ไปทำการตรวจ เอกเย์ทุกอย่างเลยที่เขาทำการค่ะประมาณน่าจะประมาณหมื่นหได้ค่ะทำการตรวจครบเลยทั้งมะเร็งทั้งอะไรค่ะใช่แล้วคุณหมอก,ก็บอกว่าเป็นเนื้องอกในรังไข่ค่ะประมาณ7เซนได้แล้วก็มีพังผืดค่ะที่มดลูกค่อนข้างหนามากเลยเกิดจากภาวะที่ประจําเดือนมีการฝังตัวไว้ค่ะที่ไม่หลุดออกมาประมาณนี้ก็ ไปที่นั่นเราก็จะมีการเช็คอินปกตินะว่าเรามาโรงพยาบาลที่นี่เพื่ออะไรคะ่ะแล้วก็พอดีเพื่อนนะคะเห็นในเฟซว่าก็เลยทักมาถามว่าไปทำอะไรที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนาะพอดีเพื่อนอยู่ที่บริษัท Happy MPM อยู่ก็เลยบอกว่างั้นลองเอาผอลิตภัณฑ์ไปทานดูชายก็เลยได้มาทานสองกระปุกเนาะก็คือสีเหลืองแล้วก็สีส้มทานไปประมาณอาทิตย์ กว่าได้ค่ะจะเริ่มมีอาการปวดท้องน้อยมากขึ้นแต่ว่าปวดพอทนได้เหมือนมีอะไรจะหลุดใช่ปะพอตอนเย็นค่ะอาบน้ําก็จะมีหลุดออกมาเลยจะจากช่องคลอดค่ะประมาณเท่าลกแมวเลยจะเป็นเหมือนใยใยหรือเหมือนเลือดเสียค่ะเป็นขนาดค่อนข้างใหญ่กันก็คพือเท่ากับลกแมวที่คนเคยเห็นเนาะ,ะเริ่มทานไปเรื่อยๆประจำเดือนก็เริ่มมาเดือนแรกก็จะเป็น ไม่ได้เป็นเลือดอยู่ยังจะเป็นสีช็อกโกแ,แลตและเป็นใหญ่ๆอยู่ค่ะยังไม่ได้เป็นเลือดเท่าไรเหมือนมันกําลังล้างออกมาใช่แล้วก็พอประมาณเดือนที่สองที่สามก็จะเริ่มเป็นสีแดงปกติค่ะทุกวันนี้ก็ประจําเดือนก็มาปกติแล้วขอบคุณพอเรตีนนะคะที่ทําให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตประจําวันได้ปกติทั่วไปเลยค่ะ